ผมพศิน ทองนอกนะครับ เป็นเจ้าของร้าน GAO Cafe นิมมานเชียงใหม่ครับ จุดเริ่มต้นของการทำร้าน GAO Cafe นิมมานเชียงใหม่ เริ่มมาจากการที่เรามีประสบการณ์การทำร้านอาหารมาค่อนข้างพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ด้วยความที่พื้นที่นิมมานเนี่ยไม่มีร้านอาหารเช้า รวมถึงญาติผู้ใหญ่เพื่อนของเราที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยพอมาเที่ยวเชียงใหม่ก็ถามหาร้านอาหารเช้าใหม่ๆ เราก็เลยเกิดโอกาสในการทำร้านอาหารเช้าตรงนี้ขึ้นมา เพื่อรองรับญาติผู้ใหญ่และคนที่มาเที่ยวจากต่างประเทศที่ชอบแนวอาหารเช้า ในโซนที่อยู่บริเวณท่องเที่ยวเช่นนิมมานเหมินเชียงใหม่ครับแรงบันดาลใจในการทำร้านอาหาร ด้วยความที่เราทำร้านอาหารมาค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็จะชอบในการทำสิ่งใหม่ ๆ อะไรที่มันใหม่ ๆสำหรับการที่เราได้ใช้ความรู้ความสามารถของเราเนี่ยในการทำเมนูใหม่ ๆ ขึ้นมาจากประสบการณ์ของเรา นั่นคือแรงบันดาลใจในการทำร้านอาหารของเราครับการทำร้านอาหารจะเป็นสิ่งที่ทุกคนพูดถึงว่าเป็นความท้าทายที่หนักหน่วงสำหรับคนที่เริ่มทำธุรกิจนะครับโดยเฉพาะธุรกิจร้านอาหารจะมีปัจจัยที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายนอกปัจจัยภายใน ปัจจัยภายนอกเนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับการทำคาเฟ่ GAO Cafe นิมมานมากๆเลยเนื่องจากว่าฐานลูกค้าของเราเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวซะส่วนมาก มีปัจจัยภายนอกเช่น PM 2.5 รวมถึงเงินเฟ้อ รวมถึงน้ำมันแพงก็จะทำให้การจับจ่ายใช้สอยน้อยลง ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้มีผลกระทบมากๆเลยกับตัวร้านของเราครับเมนูของทางร้านที่แนะนำถ้าเป็นเครื่องดื่มก็จะมีลาเต้ตุ๊บตับก็จะมีทั้งชาไทย แล้วก็มีทั้งกาแฟนะครับรวมถึงโบราณตาลโตนดนะครับถ้าเป็นอาหารก็จะเป็นข้าวต้มแห้งเชียงใหม่นะครับสภา breakfast สภาปังหลุกครับผมแล้วก็รวมถึงข้าวซอย หัวใจสำคัญของการคัดเลือกวัตถุดิบก็ต้องเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับของตลาดครับผมน้ำตาลลินก็เป็นน้ำตาลคุณภาพที่เราเลือกใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้มาอย่างเป็นระยะเวลานานนะครับตั้งแต่เปิดร้านต่างๆนะครับทั้งนี้เมนูหลักๆของเราที่ใช้น้ำตาลลินก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มนะครับที่ใช้อยู่ทั่วๆไป โดยที่เราจะเอาน้ำตาลเนี่ยมาเคี่ยวเป็นไซรัปให้กลายเป็นน้ำเชื่อมในการปรุงวัตถุดิบพวกขนมแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ รวมถึงคัสตาร์ดแล้วก็สังขยาที่เราใช้ของร้านทั้ง 3 ตัวก็ใช้น้ำตาลลินทั้งสิ้นครับผม การเดินทางมาที่ร้าน GAO Cafe นิมมานนะครับก็สามารถเดินทางมาด้วยรถยนต์นะครับหรือว่าอาจจะใช้ Grab มาก็ได้นะครับเดินทางไม่ยากเลยครับร้านตั้งอยู่บริเวณซอยนิมมานเหมินซอย 7 และซอย 9 นะครับสามารถเดินทะลุถึงกันได้นะครับมีที่จอดรถ support ให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่นำรถมาเองครับไม่ไกลจากเมย่าแล้วก็สนามบินเลยครับก็สามารถ follow เราทาง Facebook ก็ได้ search ว่า GAO Cafe นะครับรวมถึง IG ก็มี GAO Cafe นิมมานเหมินเชียงใหม่เช่นเดียวกันครับเบอร์โทรร้านนะครับ0935565255 ครับ